คุณแพทองธารก็บอกว่าเนี่ยจะขจัดปัญหาความยากจนและความเหลื่อมล้ำขั้นแรกก็คือว่าเพิ่มศักยภาพขั้นที่สองเพิ่มรายได้รายใหม่อันที่สามเพิ่มสังคมใหม่อันที่สี่เพื่อการเมืองใหม่ขั้นตอนตรงนี้ไม่ใช่เรื่องง่าย
อืม ครับครับ
แต่ว่าถามมีความตั้งใจนะมันแล้วมันจะทำให้เกิด
ก็ตั้งใจแรกดีมีนโยบายดีส่วนรายละเอียดเนี่ยยังอีกไกล
อะไร มันอยู่ที่ว่าเนี่ยเมื่อทำไปแล้วจะทำจริงหรือไม่อันที่สองแล้วประชาชนเนี่ยเชื่อมั่นไหมว่าเขาทำได้
ครับ อืม
3-4 คนท่านก่อนนั้นได้พูดมาแล้วก็ตอนนี้คุณแพทองธารก็สรุปว่าคุณประยุทธ์เนี่ยคุณหมดเวลาแล้ว
ครับ อืม
ควรจะต้องเป็นเปิดโอกาสให้สังคมเขาได้เลือก
อืม
แล้วก็พรรคเพื่อไทยก็แสดงตนอย่างชัดเจนว่า ขอเลือกขอโอกาส แลนด์สไลด์เท่ากับชีวิตใหม่ที่ดีของประชาชน
อืม
สโลแกนที่ผมจับตรงนี้นะ คุณอีกคนหนึ่งคุณสุทินคลังแสงนะครับ เมื่อบอกว่าจะแก้เป็นประธานเรื่องเกี่ยวกับเรื่อง จะขจัดปัญหาความยากจนและความเหลื่อมล้ำ
ครับ
เพราะว่าห้วงเวลา8 ปีที่มาเนี่ย มันยากจนลงเยอะ
ครับ
จำนวนของยากจนก็เพิ่มขึ้นเยอะ
อืม
แล้วก็ความเหลื่อมล้ำก็ยากขึ้นเยอะ
อืม
ความเหลื่อมล้ำของเราอยู่ระดับหนึ่งของโลก เป็นเรื่องที่น่าอายไหม ประเทศของเราซึ่งอะไรล่ะครับอุดมสมบูรณ์กันเยอะแยะแต่ทำไม มันจัดการกันยังไงถึงทำให้คนเนี่ยคนหนึ่งก็รวยล้นฟ้ามหาศาลอีกส่วนหนึ่งก็ยากจน ทั้งที่ถ้าเราจัดการ ให้ดีจัดการกระจายรายได้จัดการกระจายโภคทรัพย์ที่มีอยู่เนี่ยก็ไม่น่าจะมีใครที่มีความยากจนไปถึงขนาดนั้นเพราะคุณสุทินมาดูเรื่องนี้บอกว่าเดี๋ยวดำเนินการเกี่ยวกับเรื่องการโอนเงินคนสร้างตัวพูดสองส่วน
อืม
โอนเงินก็หมายความว่าคนที่ยากจนไม่ถึงระดับต้องเสียภาษีแทนที่จะยื่นไปบอกว่า แล้วไม่ต้องเสียภาษีนะรัฐต้องพิจารณาดูแล้วก็ทำไงครับ
อืม อืม
เอาภาษีเนี่ยส่วนใหญ่เนี่ยไปเพื่อเขาดำเนินการก็จะได้สร้างตัวเขาขึ้นมาได้
ครับครับ
พอสร้างตัวขึ้นมาได้ก็เหมือนกับการให้เบ็ดหาปลา
อืม
ก็คิดหลักอย่างนี้ถามว่าคิดถูกไหมคิดถูกแล้วทำยังไงล่ะ ขั้นตอนตรงนี้ไม่ใช่เรื่องง่าย
ครับครับ
แต่ว่าถามมีความตั้งใจนะมันแล้วมันจะทำให้เกิด
ก็ตั้งใจแรกดีมีนโยบายดีส่วนรายละเอียดเนี่ยยังอีกไกล
อะไร มันอยู่ที่ว่าเนี่ยเมื่อทำไปแล้วจะทำจริงหรือไม่อันที่สองแล้วประชาชนเนี่ยเชื่อมั่นไหมว่าเขาทำได้
ครับ อืม
ถ้าพรรคอื่นมาเสนอแนวคิดอย่างนี้
อืม
เหมือนกันเลยเนี่ยคุณจะเลือกพรรคไหนอย่างนี้เป็นต้น
อืม ครับ
ทีนี้ดร.ทิวไผ่งามเนี่ยหน้าหาไทยเนี่ยก็เลยบอกว่าถ้าอย่างนั้นเนี่ยถ้าเสริมไปทั้งหมดเนี่ยมันต้องมีการเรียนรู้ตลอดชีวิตเรียนรู้แล้วมีรายได้ด้วย เนาะเป็น lifelong learning lifelong earning นะเดี๋ยวนี้พูดอะไรก็ต้องมีภาษาอังกฤษด้วย lifelong learning ก็คือการเรียนตลอดชีวิต
อืม
lifelong earning ด้วยรายได้ตลอดคุณแพทองธารก็บอกว่าเนี่ยเราจะต้อง4ขั้น
ครับ
เพื่อมีชีวิตใหม่ของประชาชน
อืม
ขั้นแรกก็คือว่าเพิ่มศักยภาพขั้นที่2เพิ่มรายได้รายใหม่อันที่3เพิ่มสังคมใหม่อันที่4เพื่อการเมืองใหม่อันนี้ก็เป็นสรุปที่
อืม
3-4 คนท่านก่อนนั้นได้พูดมาแล้วก็
ครับ
ตอนนี้คุณแพทองธารก็สรุปว่า คุณประยุทธ์คุณหมดเวลาแล้ว
อืม
ควรจะต้องเป็นเปิดโอกาสให้สังคมเขาได้เลือก
อืม
แล้วก็ พรรคเพื่อไทยก็แสดงตนอย่างชัดเจนว่า ขอเลือกขอโอกาส แลนสไลด์เท่ากับชีวิตใหม่ที่ดีของประชาชน
อืม
สโลแกนที่ผมจับตรงนี้นะ
ครับครับมันก็คือการสร้างความเชื่อการทำการเมืองอีกแบบหนึ่งนะครับส่วนคนเชื่อไม่เชื่อเนี่ยมันก็สุดแล้วแต่แล้วก็ศักยภาพของพรรคการเมือง
แน่นอนเป็นการเชื่อเป็นการทำสร้าง เป็นการ เรียกว่าขาย product
อืม
เป็นขายสิ่งของว่านี่นโยบายรัฐ
อืม
political party คือพรรคการเมืองก็ต้องสร้างนโยบายขึ้นแล้วก็ขายประชาชนว่าให้เลือกซื้อว่าเอาไม่เอา
อืม อืม
นี่คือหลักประชาธิปไตยนะ
ส่วนประชาชนเนี่ยจะเชื่อมั่นว่าพรรคนี้ทำได้ไหมหรือพรรคนี้จะมีแต่โฆษณาอันนี้มันก็อยู่ที่ผลงานที่เคยทำกันมาด้วย
ถูกต้อง ถูกต้องดูสมมติว่าผมมาตั้งพรรคใหม่นะแล้วผมมีนโยบายเหมือนกับพรรคเพื่อไทยหมดเลย
อืม อืม
ผิดแต่ตัวอักษรนะแต่ใจผมว่าคนไม่เลือกผม
ครับ ครับเพราะว่าไม่เคยมีประสบการณ์การทำงานและ
ไม่เคยมีประสบการณ์ทางนี้นะ
คนยังไม่เชื่อด้วย
ครับคนยังไม่เชื่อ
อาจจะมีคนเลือกบ้างที่เขารู้จักส่วนตัว
อาจจะเลือกในส่วนตัวได้เป็นสสได้แต่ว่าไม่ถึงกับแลนสไลด์
เออ ครับ อืม
ต้องพูดอย่างนี้
เพราะงั้นไอ้นโยบายเหล่าเนี้ยใครก็มีสิทธิ์ประกาศใครก็มีสิทธิ์ยกมาพูดใครก็มีสิทธิ์ที่จะเอาไปลอกเลียนแบบกันได้แต่ว่าคนจะเชื่อไม่เชื่อนี่มันเป็นผลงานมันเป็นแบรนด์ของทางการเมืองนั้น
ถูกต้องเลย ถูกต้องคนคนหนึ่งพูดอย่างเดียวกันเนี่ยผลมันต่างกัน
อืม ครับ
คนที่มีจริยธรรมสูงคนที่มีคุณธรรมสูงสังคมประจักษ์ชัดเจนว่าเป็นคนเช่นนั้น
อืม อืม
เวลาพูดอะไรออกมาเนี่ยคนก็จะเชื่อ
อืม
เป็นคนโกงมาแต่เก่าสังคมประจักษ์ชัดเจนรู้ว่าโกงชัดเจนแล้วถึงขนาดโดนศาลตัดสินว่าโกงแล้วเนี่ยนะเวลามาพูดไม่น่าจะต้องไปเชื่อถือคนเหล่านี้
อืม ครับ อืมอืม